ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุหนึ่งชิ้นที่มีปัญหาไม่สามารถส่งออกได้ กรุณากด 9 เพื่อติดต่อพนักงานค่ะ
สวัสดีค่ะไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการค่ะ
อันนี้ไปรษณีย์ไทยสาขาตรงไหนครับ
ค่ะค่ะเชียงรายค่ะไม่ทราบว่าคุณเอจะสอบถามเรื่องอะไรคะ
ก็เห็นระบบแจ้งเตือนมาครับว่ามีพัสดุตกค้าง
ค่ะรบกวนขอทราบเลขพัสดุด้วยนะคะ
ไม่ทราบครับเพราะผมไม่เคยส่ง
อ๋อไม่เคยส่งใช่ไหมคะแต่คุณได้รับแจ้งเตือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมได้รับแจ้งเตือนอันนี้คือเตือนจากข้อมูลที่มีหรือว่าระบบโทรจิตอะครับ
ค่ะคือถ้าคุณไม่ได้ นำส่งพัสดุออกไปนะคะคือข้อความมันไม่ได้แจ้งเตือนไปหาคุณไม่ใช่หรอคะ
ใช่ครับผมไม่เคยส่งแล้วอันนี้แจ้งเตือนได้ไงครับ
คุณยืนยันเหรอคะว่าคุณไม่เคยส่ง
ใช่ครับลองเช็คชื่อดูก็ได้ครับ
ค่ะชื่อคุณชื่ออะไรอะคะ
ประยุทธ์นามสกุลอัณฑะโอฬารครับ
คุณชื่อประยุทธ์เหรอคะ
ใช่ประยุทธ์ครับนามสกุลอัณฑะโอฬาร
อ๋อค่ะอังคาโอลาประยุทธ์เหรอคะ
ใช่ครับมีไหมครับ
นายประยุทธ์เหรอคะ
ใช่ครับมีไหมครับ
ไม่มีนะคะ
อ๋อไม่มีเหรอครับ
ชื่อนี้ไม่มีค่ะ
อัณฑะโอฬารนะครับไม่มีเหรอครับลอง search ดีๆโอ้ตรวจเร็วจังเลยครับระบบคุณเร็วมาก
ลองตรวจแล้วค่ะไม่มีค่ะ โอเคค่ะค่ะตรวจเร็วค่ะไม่ต้องตรวจแล้วค่ะไม่ต้องตรวจคือฟังจากชื่อก็มันไม่น่ามีอะค่ะคุณแจ้งชื่อผิดมานะคะ
อืม อ๋อเหรอครับ
ไม่ใช่ชื่อนี้แน่นอน
อ๋อจริงแล้วผมชื่ออะไรอะครับ
ค่ะ ไม่ทราบสิคะแต่ดิฉัน
เอ้าก็ถ้าทางไปรษณีย์แจ้งมาว่า
เชื่อนะคะว่าคุณไม่ใช่ชื่อนายประยุทธ์
ถ้าไปรษณีย์แจ้งมาว่าผมมีพัสดุตกค้างคุณต้องรู้ชื่อดิ
อ้าวถ้าคุณไม่แจ้งมาแล้วจะไปรู้เหรอคะก็ลูกค้ามันเยอะอะค่ะแต่ถ้าคุณ
คุณโทรมาผมไม่ได้แจ้งไปคุณโทรมา
ไม่ได้นำส่งออกไปมันก็คือ อ้าวโทรไปเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณโอนสายเข้ามาหาดิฉันไม่ใช่เหรอคะคุณกดเลขเก้าเข้ามาหาดิฉันไม่ใช่เหรอคะ
ทำงานบริการอารมณ์เย็นกว่านี้นะครับ
ไม่ก็คุณอ่ะทำให้ดิฉันอารมณ์ขึ้นเลยค่ะขออนุญาตวางสายนะคะ
อารมณ์ขึ้นเหรอครับ ผมมีไวอาก้านะครับถ้าคุณอารมณ์ขึ้นอ่ะสนไหมครับ
อ่า ไม่สนค่ะไม่สนใจค่ะเรื่องแบบนี้ไม่สนใจค่ะค่ะขออนุญาตวางสายนะคะเสียเวลานะคะ
ผมอึดนะครับผมอึดนะ